เคยเห็นลุงเนี่ยเศร้าเพียงเลือกตั้งซ่อมภาคใต้แพ้ทุ่มทุนทุ่มกายทุ่มใจทุ่มอำนาจพิเศษ ลงไปในพื้นที่แล้วก็ยังแพ้ นะคะคือเหมือนเห็นใจแต่นี่คือการแฉนะคะการแฉเนียนๆแล้ววันนี้ก็บอกว่าหมดโอกาสเป็นนายกรู้สึกทั้งเห็นใจทั้งสะใจเพราะวันนี้ลุงได้สัมผัสกับความพ่ายแพ้แล้ว แล้วก็เมื่อวานนี้ฉันได้มีโอกาสดูปารีณา นะคะปารีณาเองนะคะเมื่อก็ยังคงเป็นปารีณานั่นแหละค่ะยังเป็นคุณเอ๋นะคะวันนี้ให้เกียรติเขาหน่อยเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรกับการเมืองแล้วนะคะ ปารีณาเนี่ยเห็นใจสะใจที่ลุงเนี่ยได้สัมผัสความพ่ายแพ้แล้วเมื่อวานนี้ปารีณาพูดไว้น่าสนใจมากนะคะก็คือบอกว่า ตัวเองเนี่ยนะคะเป็นเหยื่อ นะหมายความว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองสู้จนสุดชีวิตทำให้ทุกอย่าง แต่พูดทำนองเหมือนกับว่าสุดท้ายก็ถูกทิ้ง แต่จริงๆแล้วปารีณาเนี่ยนะก็ต้องเข้าใจว่าสิ่งที่ตัวเองโดนเนี่ย มันก็เหมือนกับหุ้นไอทีวีนั่นแหละค่ะปารีณาก็คือมันไม่ได้มีใครไปยัดเยียดให้คุณ มันเป็นสิ่งที่คุณกระทำจริง นะคะไม่ได้มีใครไปใส่ร้ายมันต่างกันกับกรณีของคุณทักษิณเพราะคุณทักษิณเนี่ยนะคะนายกทักษิณเนี่ยเขาโดนก็คือเขาถูกยึดอำนาจ เมื่อยึดอำนาจเสร็จแล้วนะคะก็มีการดำเนินคดีตามหลังเขา แต่ว่าในขณะเดียวกันกับปารีณาเองเนี่ยนะคะก็คือบุกรุกที่เนี่ยมันบุกรุกจริง นะคะสุดท้ายเนี่ยก็ถูกตัดสิทธิ์ถูกอะไร แล้วก็ตัวเองก็บอกว่ามานั่งดูการเมืองคือเหมือนกับว่าได้มีโอกาสว่างที่จะมาดูการเมืองแล้วด้วยความที่ตัวเองก็อยู่วงในมาก่อน นะคะก็พูดทำนองคือดิฉันกำลังจะมองว่าปารีณากำลังสะใจหรือสมน้ำหน้าลุง นะคะเพราะว่าอาจจะตอนที่ตัวเองโดนเนี่ยก็คงจะมีการไปคุยไปขอให้ช่วยเหลือ แต่เรื่องแบบนี้มันช่วยเหลือกันยากค่ะเพราะว่าการเป็นนักการเมืองแล้วก็ไอ้คดีพวกนี้ประชาชนเขาจับตาดูอยู่ ปารีณาต้องไม่ลืมนะคะว่าคุณไม่ได้ถูกใส่ร้าย แต่คุณเนี่ยนะคะโดนจากการที่ตัวเองเนี่ยก็ไปทำจริงมันมีหลักฐานแค่นั้นเองค่ะ แล้วทีนี้ปารีณาเองเนี่ยนะคะในตอนที่พรรคอนาคตใหม่เข้ามาเนี่ย ปารีณาก็ไปแขวะน้องช่อนะคะไปเรียกเขาว่าอีช่อ ก็จนเป็นประเด็นกันนั่นแหละค่ะแล้วนอกจากจะมีประเด็นกับ ช่อแล้วเนี่ยนะคะพนิกาวานิชเนี่ยก็ยังมีประเด็นกับบุ๋มปนัดดาอีกก็พูดง่ายๆว่านี่คือการสู้ นะคะหรือการที่บอกว่ารับใช้ลุงจนสุดตัวแล้วแต่ในที่สุดเนี่ยก็ถูกฆ่าเหมือนกับว่าพอไม่มีราคาแล้วเขาก็จัดการดังนั้นก็เลยบอกว่าภารกิจที่ปารีณาทำเนี่ยก็คือ ลากเก้าอี้นะคะแล้วก็ไปป่วนท่านเสรีพิศุทธ์ใช่ไหม ใช่มันคนละอย่างกันค่ะเพราะฉะนั้นพูดเนี่ยดิฉันบอกว่า สงสารไม่ลงอ่ะ จริงๆเห็นใจนะคะเพราะว่าคนที่ถูกกระทำเนี่ย หรือคนที่ได้รับผลกระทบแบบนี้นะคะ ถ้ามันเป็นการถูกกลั่นแกล้งจริงๆเนี่ยนะคะมันก็น่าสงสาร แต่ว่าพอฟังไปสักพักหนึ่งก็สงสารไม่ลงค่ะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกตัวเลยว่าเขาผิด นะคะแล้วตัวเองเนี่ยนะคะไปมีปัญหากับพรรคอนาคตใหม่แล้วก็กลุ่มของ พรรคอนาคตใหม่เนี่ยนะคะเขาถูกตัดสิทธิ์ก็จริงเขาก็มาตั้ง คณะก้าวหน้าแล้วก็ ตั้งก็คือพรรคของเขาก็เปลี่ยนมาเป็นก้าวไกลแล้วก็ให้พิธาเนี่ยขึ้นมาเป็น หัวหน้าพรรค แล้วก็ช่วงตอนหาเสียงเนี่ยนะก็พ่อของปารีณาเนี่ยแหละค่ะไปช่วยพรรคก้าวไกลหาเสียง งงไหมคะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาถามว่า ปารีณารู้สึกยังไง ด้วยความที่ปารีณาเองก็ไม่ได้ชอบใคร นะคะโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเนี่ยปารีณาก็เคยอยู่นะคะ ปารีณาเคยเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยแล้วก็ตอนหลังเนี่ยก็ออกไปพอไปอยู่พลังประชารัฐนะคะแม้กระทั่งมีระเบิดอยู่ที่แถวๆพระราม 9เนี่ย ปารีณาก็ยังชี้เป้าว่านะคะเป็นคนแดนไกล คืออะไรต่ออะไรที่เป็นพฤติกรรมของตัวเขาเองเนี่ย มันไม่มีใครลืมค่ะนะคะแต่ที่เขาไม่ได้พูดถึงเพราะว่าวันนี้คุณได้รับโทษไปแล้ว เขาก็ไม่อยากไปซ้ำเติมคุณแต่ถ้าคุณยังไม่หยุดเนี่ยฉันบอกว่าเดี๋ยวเขาก็ขุดอีกแหละ มันก็กลายเป็นว่า ไปกล่าวหาลุง แสดงว่าทั้งหมดที่ปารีณาทำไปเนี่ยถูกเขาใช้ให้ทำเหรอฮะ และปารีณาไม่มีสมองคิดเหรอคะว่าไอ้เรื่องไหนมันควรทำเรื่องไหนมันไม่ควรทำอ่ะ คือทำไปหมดเลยทำจนกระทั่งตัวเองเนี่ยนะคะแบบเสียเขาเรียกอะไรฮะเสียคนไปเลยอ่ะ แล้วสุดท้ายเนี่ยนะมาเจอคดีอันนี้เนี่ยเขาช่วยคุณไม่ได้ แม้กระทั่งศิระเองก็ยังไม่รอดเลย ปารีณาเอาสักนิดหนึ่งนะคะปารีณาเนี่ย นะเขาโพสต์ Facebook ด้วยนะคะถึงกรณีที่ การโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยบอกว่าเคยเห็นลุงเศร้าเพียงเล็ก เขาบอกว่าเคยเห็นคุณลุงเนี่ยเศร้าเพียงเลือกตั้งซ่อมภาคใต้ แพ้ นะคะแค่การเลือกตั้งซ่อมภาคใต้แพ้เนี่ย ทุ่มทุนทุ่มกายหัวใจทุ่มอำนาจพิเศษลงไปในพื้นที่ก็แพ้ เชื่อว่าวันนี้หมดโอกาสเป็นนายกรู้สึกทั้งเห็นใจทั้งสะใจเพราะวันนี้คุณลุงได้สัมผัสกับความพ่ายแพ้ คนอย่างนี้เลี้ยงได้ไหมคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยนะตอนที่ไปจากเพื่อไทยเนี่ยก็ด่าทั้งทักษิณด่าทั้งยิ่งลักษณ์ด่าเสื้อแดง นะคะ แล้วพอมาวันนี้นะคะมาถึงตอนประวิตรดิฉันบอกว่าดิฉันเองก็สะใจ เหมือนกับคุณนั่นแหละ แต่ดิฉันไม่ได้เคยเป็นไปเกี่ยวข้องอะไรกับเขา นะคำว่ารู้ทุ่มอำนาจพิเศษลงไปในพื้นที่ก็แพ้ นั่นก็หมายความว่าประวิตรเนี่ยใช้อำนาจพิเศษนะในการช่วยเหลือตัวเองในการเลือกตั้งจริงสิ ปารีณาพูดเนี่ยปารีณาไม่กลัวเลยเหรอ นะหรือว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้ว แล้วก็ โพสต์อีกบอกว่าเสียดายไม่ได้สัมผัสรสชาติของการถูกอำนาจรัฐคุกคาม การถูกตำรวจด่า พูดจาไม่ดีกวนตีนและการใช้กำลังติดตามปารีณาไปทุกหนทุกแห่งช่วงเลือกตั้งพี่ชาย น้ำตามันไหล ทำกันได้อย่างไร ไม่เหลือเยื่อใยหัวใจสลายที่ผ่านมาอดทนยอมรับสภาพเป็นเบี้ยล่างมาโดยตลอด แต่โดนคุกคามข่มขู่ขนาดนั้นจิตใจทำด้วยอะไร คำถามนี้นะคะ ปารีณาคะ ดิฉันอยากจะบอกว่านี่แหละค่ะ บัดนี้เธอเจอเขาบ้าง สิ่งที่ปารีณาเจอเนี่ยนะคะในช่วงตอนที่ปารีณาเนี่ยนะคะเป็นสสอยู่กับพรรคลุงเนี่ยตอนที่ปารีณากำลังขึ้นหม้อเนี่ย มีคนมากมายที่เขาโดนยิ่งกว่าปารีณาอีก นะคะโดนยิ่งกว่าปารีณาอีกการถูกอำนาจรัฐคุกคามในขณะที่ณวันนั้นเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยนะคะก็อยู่ในกลุ่มอำนาจนั้นด้วย มาวันนี้ก็คือคุณหลุดออกมาจากตรงนั้นแล้วคุณถึงมาพูด นะคะ รู้ไหมคะว่าเวลาที่คุณพูดถึงในแต่ละเคสเนี่ยเช่นผู้พิพากษา นะคะที่เขายิงตัวตายเนี่ย คุณยังบอกว่าเขาจัดฉากเลย หรือแม้กระทั่งจ่านิว นะจ่านิวที่เป็นนักกิจกรรมวันนี้ก็มาอยู่กับพรรคเพื่อไทยแล้วนะจ่านิวเนี่ย ก็คือโดนดักตีหัว โดนดักทำร้ายปารีณาก็หาว่าเขาจัดฉาก จริงๆดิฉันไม่อยากซ้ำเติมนะคะเพราะมาวันนี้ก็คือคุณก็เป็นคนหนึ่งที่ แต่ทุกอย่างคุณทำตัวเองแต่คนอื่นเนี่ยเขาไม่ได้ทำตัวเองเขาถูกกระทำในวันที่คุณเป็นสสสสก็คือผู้แทนราษฎร และคำว่าสสมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสสนะคะเฉพาะพื้นที่หรือคนที่เขาเลือกคุณ คุณสมมุติว่ามีคนเลือกคุณ 40,000 คนสมมุติ คุณจะรับใช้คนแค่ 40,000 คนไม่ได้การเป็นสสก็คือนะคะคุณแทนที่คุณจะเห็นใจ หรือหาวิธีที่จะช่วยเขาคุณกลับไปบอกว่าเขาเนี่ยจัดฉากตัวเอง นี่มันเป็นสสหรือเป็นอะไร ถูกไหมคะณตอนนั้นน่ะที่เวลาพูดดิฉันยังบอกเลย เวรกรรมนะคะเพราะว่าพ่อเขาเนี่ยเคยยิงหมาหน้าเซเว่น นะคะหมามันไปเห่าเลยไม่รู้เอาปืนมายิงเลย นะคะเวรกรรมตรงนั้นเนี่ยหมามันไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไปยิงมันมันตายวิญญาณมันก็เลยเข้าไปสิงในปากนางอ้าปากมาทีไรนะคะวิญญาณหมาหน้าเซเว่นก็ออกมาเต็มเลยเคยพูดอย่างนี้ว่านางด้วยนะวันนี้ต้องขออภัย นะคะคือเห็นอย่างเงี้ยนะคะแม้ว่าจะเห็นใจแต่ว่าสงสารไม่ลง เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยสารพัด หาว่าทักษิณอย่างนั้นอย่างนี้หาว่ายิ่งลักษณ์อย่างนั้นอย่างนี้ สุดท้ายเห็นไหมคะว่า เขาก็ต้องออกมาแฉกันเองนั่นแสดงว่าตลอดระยะเวลาไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งหรืออะไร นะในตอนเลือกตั้งปี 62 พรรคเพื่อไทยไม่ใช่ไม่โดนนะคะแต่ด้วยความที่มันมีคนเลือกเยอะ มันก็เลยได้ที่หนึ่ง และครั้งนี้ฉันถึงได้ถามว่ามีบางคนสงสัยว่าทำไมเพื่อไทยถึงแพ้เลือกตั้ง นะคะทำไมเพื่อไทยถึงแพ้เลือกตั้ง นะคะ ปารีณาโพสต์บอกว่า นะคะ เคยเห็นลุงเนี่ยเศร้าเพียงเลือกตั้งซ่อมภาคใต้แพ้ทุ่มทุนทุ่มกายทุ่มใจทุ่มอำนาจพิเศษลงไปในพื้นที่แล้วก็ยังแพ้ นะคะคือเหมือนเห็นใจแต่นี่คือการแฉนะคะการแฉเนียนๆแล้ววันนี้ก็บอกว่าหมดโอกาสเป็นนายกรู้สึกทั้งเห็นใจทั้งสะใจเพราะวันนี้ลุงได้สัมผัสกับความพ่ายแพ้แล้ว เห็นไหมคะว่าปารีณาเป็นคนพูดเอง นะคะแล้วก็เสียดายที่ไม่ได้สัมผัสรสชาติของการถูกอำนาจรัฐคุกคาม ปารีณาไม่รู้หรอกค่ะว่าไม่ใช่มีแต่ตัวเองที่โดนคนอื่นเขาก็โดน แล้วก็ในตอนที่ปารีณาเองเนี่ยนะคะเป็นสสเป็นคนที่อยู่ในรัฐบาลมีหน้าที่ต้องดูแลประชาชนแต่ก็เสือกไปหาว่าเขาเนี่ยจัดฉาก ใครแม่งจะจัดฉากยิงตัวเองตายเลยอีควายนะคะ แล้วก็ยังมี นักกิจกรรมหรือแม้กระทั่งใครก็แล้วแต่ปารีณาก็คือแกว่งปากไปตลอด เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะดิฉันถึงได้บอกว่า ถ้าไม่ได้นึกถึงที่ผ่านมาก็รู้สึกสงสารเหมือนกัน <laughs> หลายคนบอกว่าไม่น่าสงสารเลยสักนิด <laughs> นะคะสงสารไม่ลงจริงๆนะแล้วสุดท้ายเป็นไงคะลุง นะลุงปกป้องทุกอย่าง สุดท้ายนะคะหลานสาวคนสวยนะคะก็ไม่เห็นลุงอยู่ในสายตาวันนี้ก็ออกมาแชร์แล้วนะลุงจะว่ายังไง